แล้วก็อันนี้มาส่งงานนะครับ ติดตั้งโซลาร์เซลล์ครับหกหกแผงนะครับ ปั๊มสองแรงนะครับ ใช้ปั๊มเดิมนะครับ เป็นปั๊มไฟฟ้า ปั๊มเดิมนะครับ เป็นปั๊มไฟฟ้านะครับ ลงอยู่ แปดสิบ เมตรนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนปั๊มนะครับ โซลาร์เซลล์นี้เป็นชุดไฮบริด ตู้ control นะครับ ใช้ได้ทั้งไฟบ้านและไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ในชุดเดียวกันสามารถเลือกแหล่งจ่ายได้ พาไปดูแผงกันนะครับ สำหรับใช้งานในครัวเรือนนะครับ น้ำไปทั้งสองฝั่งนะครับ ปล่อยทิ้งด้านล่างแล้วก็ขึ้นแทงด้วยด้านบนนะครับ แผงนะครับ ใช้หกแผงนะครับตรงนี้เป็นหกแผง รับติดตั้งทุกระบบนะครับ ปั๊มน้ำหนึ่งถึง ห้าแรง บาดาลและหอยโข่งครับ ติดต่อได้ ทั้งหมดนะครับ สามแท้งนะครับที่เปิดน้ำใส่ เปิดเป็นแท้งเลยนะครับ ตู้ control นะครับนี่นะครับตู้ control ตัวนี้ขับได้ถึงสามแรงนะครับ ทำงานได้ทั้งวันนะครับ ไม่ใช้ไฟฟ้าครับ แสงแดดล้วนๆครับ สนใจระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ทำไร่ทำสวนบ้านพัก เกษตรนะครับ ใช้น้ำเยอะติดต่อได้ครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เก้า สาม เก้า หก หก ทัตโซลาร์เซลล์ปากช่องครับ ขอบคุณครับ